แต่ว่าในเรื่องนี้ครับอดีตนักบินของกองทัพเรือสหรัฐก็บอกว่า ถึงแม้ว่า F-16 นั้นจะมีการเข้าไปเผชิญหน้ากับเครื่องบินรบรัสเซียที่มันมีความล้ำสมัย แล้วก็มีความน่าเกรงขาม มีการป้องกันที่ดีกว่า แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่ายูเครนจะสู้ไม่ได้ครับ ยูเครนเนี่ยก็สามารถที่จะหายุทธวิธีในการมาต่อสู้กับเครื่องบินเหล่านี้ได้สำเร็จ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครื่องบินเสมอไป แต่ถ้าหากว่ามันมีการใช้ยุทธวิธีในการรบในรูปแบบต่างๆ ทั้งในแง่ของความเร็ว ระดับความสูง การไปหลอกล่อ หรือแม้แต่การไปแจมสัญญาณ อะไรก็ตามแต่ครับที่มองว่ามันได้เปรียบ ซึ่งมันก็มีความหวังได้ว่า F-16 นั้นก็สามารถเอาชนะเครื่องบินที่ถูกมองว่ามันมีความเหนือชั้นมากกว่า ก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครน ยูเครนก็ได้รับมอบเครื่องบิน F-16 อย่างเป็นทางการ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการที่ยูเครนนั้นจะนำเครื่องบินที่ผลิตในสหรัฐนำมาเพื่อการป้องกันประเทศ หรือต้องการนำไปเพื่อการตอบโต้การบุกรุกที่มาจากฝั่งของรัสเซีย มันมีภาพปรากฏให้เห็นว่ามีเครื่องบิน F-16 ประมาณ 2 ลำเนี่ยนะครับได้ทำการบินเหนือยูเครน ทีนี้มันก็มีภาพแรกที่มันปรากฏขึ้นมาครับ ภาพตรงนี้ก็ต้องการจะสื่อแสดงให้เห็นว่า ยูเครนนั้นต้องการจะนำเครื่องบินแบบ F-16 มาเพื่อภารกิจในการป้องกันน่านฟ้าของตนเอง เพราะว่าเครื่องบินทั้งสองลำนี้ครับมันมีการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศ ซึ่งก็มองว่านี่อาจจะเป็นภารกิจเริ่มต้นสำหรับนักบินใหม่ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้มีการเผยแพร่ ภาพดังกล่าวอย่างเป็นทางการ สำหรับการมาของ F-16 ภาพนี้ถูกเผยแพร่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการพูดถึงการมาสำหรับ F-16 ว่านี่คือก้าวย่างสำคัญสำหรับกองทัพอากาศของประเทศของเขา จนถึงณขณะนี้ครับยูเครนเองนั้นก็ยังมีการประจำการด้วยเครื่องบินรบในสมัยยุคโซเวียตเก่า ก็มีอายุที่เก่าแก่มาอย่างช้านาน ผู้เชี่ยวชาญได้มีการออกมาพูดถึงว่าเครื่องบิน F-16 ถึงแม้ว่ามันจะมีอายุการใช้งานมาหลายปีก็ตามแต่ แต่ว่ายูเครนไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องมีการเข้าไปปรับเปลี่ยนเครื่องบินในรูปโฉมใหม่ ถึงแม้ว่าเครื่องบินแบบ F-16 นั้นต้องมาเผชิญกับสภาวะแวดล้อมของการปฏิบัติการที่ยากลำบาก โดยเฉพาะต้องไปเจอกับเครื่องบินขับไล่ของรัสเซีย หรือแม้แต่ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่มันมีความซับซ้อนในแนวหน้าของสงคราม แต่ว่ายูเครนนั้นก็ไม่มีเครื่องบิน F-16 จำนวนมากครับที่จะมาสร้างผลกระทบโดยตรงให้แก่รัสเซีย แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับบทบาทของ F-16 นั้นก็ถือว่า เป็นเครื่องบินรบที่มีประสบการณ์สูง และมีประสิทธิภาพในการรบสูง ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้อาวุธของมัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมันก็มีการปรากฏภาพให้เห็นว่า F-16 นั้นมันมีการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศด้วยกัน 2 แบบ หนึ่งในนั้นก็จะมีมิสไซล์พิสัยกลางครับ ก็จะเป็นรุ่น AIM 120 ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อของ AMRAAM และมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้ ก็รู้จักกันในชื่อของ Sidewinder ก็คือ AIM-9 แต่จะยังไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธประเภทอากาศสู่พื้นแต่อย่างใด แต่เครื่องบิน F-16 นั้นก็สามารถที่จะแสดงบทบาทในขั้นต้น ก็คืออากาศสู่อากาศ หรือแม้แต่การนำมาใช้ในภารกิจที่เรียกว่าสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด หรือการไปกดดันระบบป้องกันภัยอากาศของข้าศึกที่เรียกว่าเป็นภารกิจซีดและทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของข้าศึกที่เรียกว่าเดทผู้เชี่ยวชาญได้มีการพูดถึงว่ามิสไซล์ที่มีการติดตั้งบริเวณปลายปีกนั้นน่าจะเป็นรุ่นเก่าครับ ก็คือรุ่น AIM 120B แต่ว่ามิสไซล์รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมิสไซล์ในพิสัยกลางที่สามารถทำการได้ในระยะนอกสายตา แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ทุกสภาพการอากาศ มิสไซล์เหล่านี้ก็จะมีการติดตั้งเรื่องของเรดาร์เป็นแบบ Active ซึ่งก็จะทำให้การพึ่งพาตัวเครื่องบินรบก็น้อยลง มิสไซล์รุ่น AM 120 นั้นก็จะมีระยะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับในแต่ละซีรีส์ในแต่ละรุ่น แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ เจ้าหน้าที่ที่มาจากฝั่งของยูเครนนั้นได้มีการออกมาพูดว่า พวกเขาอาจจะได้รับมอบมิสไซล์ตัวท็อปก็คือ AM 120D รุ่นใหม่ ซึ่งมันก็มีพิสัยการบินที่ไกลกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เคยมีการกล่าวเอาไว้ว่า มิสไซล์รุ่น AM 120D นั้นไม่น่าจะตกไปอยู่ในมือของยูเครนครับ เพราะว่ามันอาจจะก่อเกิดความเสี่ยงก็ได้ หากว่ามิสไซล์รุ่นนี้นะครับมันตกไปอยู่ในมือของรัสเซีย แต่พวกเขาก็กล่าวว่า AM 120C นั้นก็ตกอยู่ในมือยูเครนอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังมีมิสไซล์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น AIM 9 Sidewinder ก็จะเป็นมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้ ความเร็วเหนือเสียงที่มีความคล่องแคล่วสูง แต่ว่าตัวที่ยูเครนนำไปติดตั้งบนเครื่องบินนั้นก็จะเป็นรุ่น AIM-9M เป็นรุ่นเก่า ซึ่งมีระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 10 ไมล์ แต่ว่าในฝั่งของยูเครนเองนั้นก็ได้มีการออกมายืนยันว่าพวกเขาน่าจะได้รับมอบมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น AIM-9X เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ หากว่ากองทัพยูเครนได้รับมอบมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น AIM 120D หรือ AIM-9X ก็จะทำให้ F-16 ของยูเครนนั้นก็จะมีการติดตั้งมิสไซล์ที่มีความทันสมัยที่สุดของอเมริกา และก็จะทำให้บทบาทการสู้รบทางอากาศก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับ นอกเหนือจากการติดตั้งมิสไซล์ใน 2 รูปแบบแล้วครับ F-16 ของยูเครนก็จะมีการติดตั้งระบบ Pylon Integrated Dispensing System Plus หรือว่า PIDS ในการป้องกันตนเอง เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ครับที่สามารถช่วยให้นักบินเนี่ย สามารถตรวจจับภัยคุกคามที่กำลังจะเข้ามาในตัวอากาศยาน เช่น ขีปนาวุธของศัตรูได้ครับ F-16 ของยูเครนนำมาเพื่อการป้องกันภัยอากาศในเบื้องต้น เพราะว่าพวกมันได้มีการติดตั้งมิสไซล์ใน 2 รูปแบบนี้ครับ ก็เพื่อนำมาต่อกรกับพวกโดรนกามิกาเซ่ หรือขีปนาวุธร่อนที่มาจากฝั่งรัสเซียก็จะเน้นไปที่ ชาเฮด136 หรือแม้แต่เจเรน หรือแม้แต่พวกขีปนาวุธร่อนทั้งหลายนะครับที่รัสเซียมีการยิงร่อนเข้ามา ซึ่งภารกิจดังกล่าวเนี่ยดูแล้วน่าจะสมเหตุสมผลดีครับ ถ้าจะมีการเข้ามาพิจารณาถึงขนาดฝูงบิน F-16 ในปัจจุบันนี้ครับยังคงมีไม่มาก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการไปพูดถึงความสามารถในการที่จะไปไฟท์กับทางอากาศ โดยเฉพาะ ในห้วงเวลาหนึ่งนะครับ F-16 เนี่ยอาจจะเล็งเป้าไปที่เครื่องบินรบแบบซู 34 ก็ได้ ซึ่งมันก็มีความสามารถที่จะไปโค่นซู 34 ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกัน มิก 31 ซู 35 เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ต่อกรที่น่าเกรงขาม แต่ว่าในเรื่องนี้ครับอดีตนักบินของกองทัพเรือสหรัฐก็บอกว่า ถึงแม้ว่า F-16 นั้นจะมีการเข้าไปเผชิญหน้ากับเครื่องบินรบรัสเซียที่มันมีความล้ำสมัย แล้วก็มีความน่าเกรงขาม มีการป้องกันที่ดีกว่า แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่ายูเครนจะสู้ไม่ได้ครับ ยูเครนเนี่ยก็สามารถที่จะหายุทธวิธีในการมาต่อสู้กับเครื่องบินเหล่านี้ได้สำเร็จ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครื่องบินเสมอไป แต่ถ้าหากว่ามันมีการใช้ยุทธวิธีในการรบในรูปแบบต่างๆ ทั้งในแง่ของความเร็ว ระดับความสูง การไปหลอกล่อ หรือแม้แต่การไปแจมสัญญาณ อะไรก็ตามแต่ครับที่มองว่ามันได้เปรียบ ซึ่งมันก็มีความหวังได้ว่า F-16 นั้นก็สามารถเอาชนะเครื่องบินที่ถูกมองว่ามันมีความเหนือชั้นมากกว่า แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ผู้นำทหารของยูเครนหลายนายนะครับ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงว่า เขาเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจนะครับ ที่จะนำ F-16 เหล่านี้ไปต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ของรัสเซีย หรือจะบินเข้าไปในแนวหน้าของสงคราม มันมีการขีดวงจำกัดไว้ว่า F-16 นั้นจะต้องไม่บินเข้าไปในระยะของระบบ S-400 หรือระยะของลูกมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น R-37 ครับที่มันมีการปล่อยมาจากเครื่องบินแบบมิก 31 ในฝั่งรัสเซีย